สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตงานเช้า นี้หน่อยนะครับ เช้านี้หน่อยที่อุบลนะ คันที่สองนะ คันที่สอง อ่า คันที่สองแล้วนะ คันแรก คันแรกออกไปจอดเรียบร้อยแล้ว คันแรกอยู่ช่องนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวพาซูมดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปใกล้หน่อยแล้วซูมดู ไปดูกันเลย อ้าว เดี๋ยวพาซูมดู โน่นไปจอดโน่นแล้วนะส่งสวยๆ จบแล้วคันนั้น ลองขี่เรียบร้อย คันเขียว คันเขียวจบเรียบร้อยนะ เสร็จทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่คันขาว คันขาว นะครับ ก็ คันขาวก็เมื่อวานทำทำอยู่ครึ่งวัน อ่า เอ้ยทำทำอยู่มันวันหนึ่ง ตีไปวันหนึ่งเลยก็ได้เมื่อวานวันหนึ่งนะ คันขาวนะ แล้วก็เช้านี้ก็ประมาณครึ่งวัน เดี๋ยวพาดูกัน ได้อะไรบ้าง นี่ ดูไปพร้อมๆกันเลย วันนี้ได้พ่นสีแล้วคันขาวนะครับ นะ ทุกอย่างใส่เรียบร้อย สไตล์ใส่กระเด้งนะ คันที่สองนะ คันที่สอง ส่งมาแล้ว จัดทรงให้สวยๆนะของผม จัดทรงให้สวยๆเลยนะครับ ก็ดูทรงก็ทำให้สวยนะ แล้วก็ให้เอ่อลูกค้าดูด้วยว่าแบบนี้ชอบไหมนะ บางใครก็ชอบหน้าทิ่มๆแต่ว่าหน้าทิ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ก็หน้าไม่ต้องเชิดมาก แล้วก็ไม่ต้องทิ่มมาก เดี๋ยววางเครื่องอะไรไปก็จะ ต่ำหน้าต่ำนิดเดียวนะ ผมว่าสวยนะครับ อันนี้คันที่สองหัวขาว ให้เครื่องหน้าในข้างหลังใส่เรียบร้อยกระบอง เฟรมหน้า กระปุกพวงมาลัย คานหน้าใส่เรียบร้อยนะ ทุกอย่างได้ตามสเปคหมด มันจะมืดหน่อยนะ มันจะมืดหน่อย นี่อ่ะ ดูได้ตามสเปคจุดยึดทั้งหมดนะ ผมใส่ใจรายละเอียดตรงนี้มากเลยนะ ค่อนข้างที่จะซีเรียสด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะซีเรียสด้วย เพราะว่า ถึงจะลดแปลงแต่ก็ต้องทำให้ได้ตามสเปคนะ อันนี้ก็คัสซีฮีโน่สามใบปัดเหมือนกัน คัสซีฮีโน่สามใบปัด คันนี้ดัดคัสซีให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ถ่างคัสซีให้ได้เก้าสิบห้าเซน ถ่างคัสซีให้ได้เก้าสิบห้าเซนถ่างแบบไหน เดี๋ยวผมพาดูมุมนี้ มองเห็นกันหรือเปล่า อ่านี่เห็นไหม คัสซีต้องถ่างออกไปอย่างนี้ ข้างหน้าก็จะได้เต็มๆเลย ไม่ต้องมาพอกเหล็กข้างๆนี้นะ ไม่มีใครก็ทำแล้ว เอาเหล็กมาพับ เอ่อพับพอกออกมาให้ใหญ่อย่างนี้ ล้อก็ผูกคานหน้าก็ไม่ได้อันนี้คันนงคันหน้าได้รูเดิมทั้งหมดเห็นไหม อ่า เวลาเราถ่างมาแล้วนะ ลงสะดือรูเดิมทั้งหมดไม่ต้องมาเจาะรูคานหน้าใหม่เชื่อมเหล็ก โอ้ยเลอะเทอะเปื้อนนะ แล้วข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราซ่อมเครื่องอุปกรณ์อะไรเงี้ยเราถอดง่ายนะ อุปกรณ์รอบข้าง เพราะว่าคัสซีมันกว้างแล้วนะฮะคัสซีมันก็ได้ตามสเปคมันเลยนะครับ ก็ จะได้รถที่ที่ตามสเปคแล้วก็ซ่อมก็ง่ายนะ ไม่ต้องมานั่งล้วงโอ้โหถอดลูกยางแท่นเครื่องทีนึงก็ ถอดยากนะถอดยากมากนะ อันนี้ก็สบายๆเลย นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ได้พ่นสีแน่นอนนะรูทุกอย่างก็เหมือนเดิมเจาะไว้หมดแล้วพ่นสีเสร็จพรุ่งนี้ก็ไล่ประกอบ นะครับ วันนี้ก็ผ่านไปแล้วเมื่อวานอ่าวันครึ่ง นะอันนี้วันครึ่ง นะ วันครึ่งได้ขนาดนี้นะ บอกเลย ไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้ ผมกล้าพูดงี้ได้เลยนะ สุดเบอร์ต้องผมแน่นอนช่างบอยปทุมธานีนะครับ ก็ฝากผลงานไว้นิดนึงนะฮะ ดูงานรายละเอียดดูทุกอย่างนะ จบจบสวยแน่นอน ถ้าผมทำจบสวยแน่นะครับ แต่ต้องบอกงี้ก่อนนะศรัทธาที่ไหนให้ไปที่นั่นเลยนะครับ ศรัทธาที่ไหนให้ไปที่นั่นแต่ถ้าชอบผมรักผมก็ต้องโทรมาจองคิวนิดนึงนะ จะโทรมาแล้วให้ไปทำเลยชั่วโมงนี้หมดสิทธิ์นะหมดสิทธิ์เพราะว่าเอ่อคิวต้องทำตามคิวนะครับทำตามคิว อ่าคันนี้ ดูได้เลย คันขาวคันที่สอง แล้วเดี๋ยวแกว่าจะทำอีกสองคันนะที่นี่มีหัวลากสิงให้เอ่อสิงเอ่อ สามเฮดคันหนึ่งนู่นอยู่บนนู้นเลย นู่นน่ะนู่นน่ะ ลากหางอยู่บนนู้นน่ะ อันนู้นจะใส่ซีรีส์เจ็ดร้อยแล้วก็อีกคันหนึ่งคันไหนไม่รู้นะ ให้ผมไปดูหัวแล้วเดี๋ยวเอาอีกสองหัวเลยแล้วให้จัดจัดมาเลยนะครับลูกค้าไว้ใจนะ ผมก็จัดการให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวหน้าไม่งอรอไม่นาน รถที่นี่สติกเกอร์มีหมดนะหน้าไม่งอรอไม่นานเดี๋ยวดูเลย ดูดูหน้ากระจกรถนี่ เป็นไง คันนู้นก็มี นู่น ติดไว้ให้เรียบร้อย นะครับ ก็นี่นะ ผ่านไปแล้ววันครึ่ง คันขาว ถ้าส่งมาอย่างนี้แล้วไม่ต้องกลัวบอกเลย บันเทิงเดี๋ยวบันเทิงพรุ่งนี้บันเทิงแน่นอนนะ แต่คันนี้ ลืมแจ้งไปคันนี้ด้านหลังใช้ลูกค้าใช้เป็นเบรกน้ำมันเหมือนเดิม ลูกค้าพึงประสงค์นะไม่ได้ว่าผมบังคับบีบคอเขาให้ทำนะ ลูกค้าพึงประสงค์ ข้างหลังใช้เบรกน้ำมันอ่าก็ได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเพลาข้างใหญ่อยู่แล้วตัวนี้นะ ดูเลยเพลาข้างเห็นไหมใหญ่ รองรับได้พอดี นะครับ อ่าลูกค้าพึงประสงค์ ผมไม่ได้ไปบีบคอบังคับนะอ่านี่ประมาณนี้ก็ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใครสนใจอยากจะทำงานนะ ก็ทักแชทผมมาก็ได้หรือเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงดูแล้วนะดูคลิปผมแล้วนะก็ช่วยแชร์กันหน่อย แชร์กันแชร์กันกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดกันเข้ามาเยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะก็คลิปนี้ลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับผม